ยบ่
บ่ตาวมา
บ่ตาวมา
มา เนาะหา น้อง
น้อหา น้อง
ละลือไปโลกเมืองฟ้า
ละลือไปหลงเมืองฟ้า
ละลือไปโลกเมืองเมือง
ละลือไปหลงเมืองฟ้า
ธิดางาม
ธิดางาม
นอเมืองอื่น
นอเมืองอื่น
ละได้แต่ยืน
และได้แต่ยืน
นอ ลำจอง
นอลำจอง
พระอวนอาย
พระอวนอาย
บ่เท้ามา
บ่ตาวมา โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา
โอ้ยนา โอ้ยนอ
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 โอ้ยนาโฮโอ
โอ้ยนา
โฮโอ
โอ้ย ละนา
มันสิเป็นพักเป็นพักเป็นพักลงมาเวลาลง
หนูลงบ่ค่อยเป็นเพราะว่าหนูบ่มีลูกคอ โอ้ยนาโอ้ยนอ
ก็ลงจั่งซี้ล่ะ
โอ้ย ละนา
นี่แหละก็ลงจั่งซี้ล่ะ <coughs> มันลงได้แล้ว เนี่ยก็ใกล้สิได้คล่องแล้วเนี่ย ถ้าหัดได้มันบ่ยาก คัน คันเราเข้าใจ เข้าใจในทำนองเข้าใจในเนื้อหา มันสิว่าบ่ยาก
อย่างที่พ่อก็ว่าอยากให้หนูอัน มีกลอน กลอนที่เป็นอัน อิหยังก็ลำซอยแม่นบ่ค่ะ
<coughs> อืมลำ
ลำซอยที่พ่อเว้าแม่นบ่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าลำซอย
นั่นล่ะหนูเลยหนูบ่เลยบ่รู้จักว่าลำซอยเป็นแบบ
นี่แหละลำซอย
แม่นบ่ได้พูด
นี่แหละเขาเรียกว่าลำซอย คนที่ลำเป็นลำเป็นนี่ มันบ่ว่าเดินกลอนเป็นเดะ เดินกลอนเป็นอยู่วงเหล้าเขาก็เดินเป็น คนที่ลำเพลินเป็น คนที่ลำเป็นเขาเอิ้นว่าคนลำเป็น คนลำเป็นต้องลำซอยได้ ลำซอยได้ ลำซอยเป็น ในเรื่อง ลำในเรื่องได้ นี่เขาเอิ้นว่าคนลำเป็น อันที่ว่า โอ้ ผู้นั้นก็ลำเป็น ผู้นี้ก็ลำเป็น ลำเดินกลอน มันอยู่ไสเขาก็เดินได้ อยู่วงเหล้าก็เดินได้ บ่ได้เกี่ยวกัน แต่คนที่ลำเป็นมันต้องลำซอยเป็น คนที่ลำเป็น ก็คือลำขอนแก่นคือกัน โอ้ย ผู้นี้เพิ่นก็ลำได้ตั่ว แล้วลำซอยได้บ่ ถ้าลำซอยเป็นคือลำขอน ขอนแก่นได้ ลำเป็นพร้อมถืกทำนอง ถืกทำนองพร้อม อันเฉพาะเดินเป็นเดินเป็นไผเขาก็เดินเป็น บืด
ลำอะไรนะ
ก็เหมือนก็เหมือนฮอนเกินแม่นบ่พ่อ
ลำซอยก็เหมือนกันเลย
ลำอะไรนะลำซอย
ลำซอยเนี่ย ลำในเรื่องเขาเรียกว่าลำซอย
ซอยคือซอยผักใช่ไหมซอยซอยยอซอยอ๋อ
ใช่ใช่ ลำในเรื่องเนี่ย ลำในเนื้อเรื่อง ลำได้ นี่เขาเรียกว่าคนลำเป็น
เมื่อกี้เหรอที่ลำซอย
ใช่
อ๋อ
แล้วขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน นี่เขาเรียกว่าลำ ซอย
อาทิตย์มาวอนย่านซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเด้ละน้อง
เนี่ย
ก็เหมือนกับลิเก เปิดตัวมา
เออ
เสียงระฆัง
ใช่ใช่
ดังครึม
แต่เฉพาะเดินเดินเนี่ยใครเขาก็เดินได้เขาร้องได้
ลำเดินคือ
ก็เดินได้ได้พ่อ
ลำเดินคือลำเป็นมีดนตรีเหรอ
ก็เดินได้ค่ะ
อะไรลองเดินสิ เดินเดิน
เดินเดินชมเดินชมรมแท็กซี่คันเก่า
เอาต่อ
หนูไปแล้วพ่อพอที่ลองอันนี้หนูก็ได้
ครูครับครูครับ
ครูครับครูครับครูครับ ครูครับ
ครูครับครูครับ
ครูครับ
ครับครูครับตัวผมมารับครู
ไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยัง
ครูจ๋าสัญญาหรือยัง
ครูจ๋าสัญญาหรือยัง
อยากรู้เสียจังคำตอบเดี๋ยวรู้
เล่ มีไฟปะ ไปแล้วเหรอ
ไปไปเลย
กำลังไปใช่ไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
ไปเหรอ
บ๊ายบาย
ครูครับครูครับ ลำซอยลำซอยลำซอยแน่ อันนี้ลำลำเดินเอาลำเดิน
อะไรไทยไหม
ลำไทย เนาะชุยชะชุยชายเอ่ย ลำโปงลางลำโปงลาง
ลำโพงลาง
อ่า
จะเป็นลำไทย
ตือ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 
ลำอะไรอีก
ลำอสรอัปสรา
หนูเรียกว่าเป็นอ่ะ
เอออย่างนั้นแหละ
หนูไม่ได้เรียน
เอาลำตรีติปัต
ยังไงคะ
น้อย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 
ดีพี่ดีพี่
เออ
โปงลางหนูอยากหนูอยากเรียนโปงลาง หนูก็รู้ซะแล้วว่าตอนอยู่ประถมเลยหนูเป็นมือโปงลางเลย
เป็นเล่นอะไร
เล่นโปงลาง
เล่นได้เหรอ
ใช่ค่ะหนูเรียนดนตรีแต่เด็กแบบว่า ผู้ชายเพื่อนผู้ชายหนูอะเล่นดนตรีไม่เป็นหนูก็เลยต้องไปเล่นแทน
ตอนประถม
ใช่เดี๋ยวว่าว่างๆจะไปขอเรียนคีย์บอร์ดกับพ่อทิม ไม่
นี่
ตอนเด็กหนูก็เป็นมือคีย์บอร์ดเหมือนกัน
เหรอ
หนูชอบเล่นดนตรี
อ๋อกดอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้เล่นเป็นเพลงนะกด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 
ไม่ค่ะเล่นเล่นเป็นเพลงจริงๆมือหนูมันไปไง
อ่าเนาะวันนี้ก็ได้ลำเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกว่าลำซอย
ลำซอยลำซอย
ลำซอยลำซอยนะครับ โอ้ยแม่แบบวันนี้สวยจังเลยเนาะ อย่าอย่าหันมานะ อย่าหันมานะ เออ โอ้ยวันนี้มีชุดลำเพลินสีม่วง โอ้ยบอกว่าสีฟ้าสวย สีฟ้าสวย
สวยหมด
สีฟ้าสวย
สวยทุกอัน อันนี้หนูเก็บไว้พี่หยกซื้อให้ ไปใส่ทุกวัน
เสร็จแล้วเนี่ย ทำอะไรเหรอ อ๋อล้างจมูกไปล้างจมูกจากเธอ
พี่ว่าที่หันมา
อ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเก็บคลิปเรื่อยๆนี่น้อยๆเด็กน้อยนั่งเล่นกันอยู่นะฮะ โซเฟีย ปิยาไอที ครับ นี่บรรยากาศหลังห้างนะฮะทุกคนนะฮะ ล้างอย่าลืมล้างจมูกนะเนี่ย อ้าวนะครับวันพรุ่งนี้ก็เจอกันร้อยเอ็ดอีกแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะฮะ อ่าทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะตั้งแต่วันนี้นะจะมีอ่าสตอรี่อุ๋งอิงนะฮะ อี พี สองนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะฮะได้ข่าวว่ามีล้วงไหกันด้วยนะครับก็อย่าลืมทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจนะฮะเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ